เมื่อวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 11 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยมีวาระสำคัญเป็นการพิจารณาเรื่องที่คณะกรรมการตุลาการศาลปกครองได้เห็นชอบให้คัดเลือกนายวิษณุวรัญญูรองประธานศาลปกครองสูงสุดดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดและขอให้นายกรัฐมนตรีนำรายชื่อบุคคลดังกล่าวเสนอขอความเห็นชอบต่อวุฒิสภาโดยที่ประชุมวุฒิสภาได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อดังกล่าวจำนวน 15 คนกำหนดเวลาดำเนินงานภายใน 60 วัน ที่ประชุมยังได้พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการกีฬาเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อการจัดทำหลักสูตรเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีทักษะด้านกีฬาเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศโดยเห็นชอบด้วยกับรายงานพร้อมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการและให้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีพิจารณาดำเนินการต่อไป รวมถึงรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนาการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมกรณีศึกษาการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2566 ของคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยเห็นชอบด้วยกับรายงานพร้อมทั้งข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการและให้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบให้ตั้งพลเอกเจริญชัยหินเทาเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐแทนตำแหน่งที่ว่างอีกด้วย